นักรบไทยเดือดจัดเล่านาทีทหารเจอบอมเขมรพลีชีพเนินภูผีประกาศลั่นล้างแค้นให้สมศักดิ์ศรี สืบเนื่องจากวันที่ 6 พฤศจิกายนค่ะมีรายงานข่าวว่ากองทัพบกได้ประสานไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดให้เตรียมความพร้อมสถานที่ที่พักเตรียมการปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชาจำนวน 18 นายจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ต่อมาที่กองบัญชาการกองทัพบกค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงการส่งตัวเชลยศึกทหารกัมพูชา 18 คนว่ายังอยู่ระหว่างขั้นการพิจารณาและเตรียมการโดยเวลาที่อาจเป็นไปได้ต้องหลังจากมีการถอนอาวุธหนักในเฟสหนึ่งและไม่ขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ในห้วงนี้ อย่างไรก็ตามค่ะทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากถึงประเด็นดังกล่าวทั้งที่ยังมีเรื่องของปราสาทตาควายที่ยังยึดไม่ได้อย่างเบ็ดเสร็จแม้ทางกองทัพและรัฐบาลจะบอกว่าปราสาทตาควายยังเป็นของไทยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ในกองทัพที่ทหารหลายนายยังคงมีความคับแค้นใจที่ยังไม่สามารถยึดคืนแผ่นดินไทยได้ทั้งหมดโดยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะ Facebook พีรชาติอินตาได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนั้นเสียงระเบิดดังลั่นเหนือเนิน 391 ภูผีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 วันที่พวกเราสูญเสียทหารกล้าคนแรกจากแรงอัดระเบิดของฝ่ายกัมพูชาทำให้ร่างของเขาล้มลงต่อหน้าเพื่อนในขณะที่พวกเรายังยิงตอบโต้เพื่อปกป้องแผ่นดินที่เรารัก แพทย์สนามก้มลงมือสั่นพยายามกดแผลไม่ให้เลือดไหลผ้าขาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อนร่วมรบยืนมองน้ำตาไหลโดยไม่อายใครไม่มีคำพูดมีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆเคล้าลมหายใจสุดท้ายของเพื่อนเขาจากไปในอ้อมแขนของพวกเราจากไปพร้อมคำว่าหน้าที่และความรักต่อพื้นดินทิ้งไว้เพียงความเงียบที่ดังที่สุดในหัวใจของทหารทุกคนวันนั้นไม่มีใครพูดถึงชัยชนะมีเพียงคำสัญญาเดียว เราจะไม่ปล่อยให้การเสียสละของนายสูญเปล่าแต่ทหารกล้าผู้สละเลือดเนื้อเพื่อผืนแผ่นดินขอให้วิญญาณของนายหลับให้สบายในอ้อมกอดของผืนแผ่นดินไทยที่นายรักจนวินาทีสุดท้ายอาลัยพลทหารวรัญชิตยวงสุวรรณวีรชนผู้พลีชีพแห่งเนิน 391 หรือว่าภูผีพีรชาติอินตาบทความในวันที่ 5 เดือน 11 2568 วันนั้นที่ชายแดนแพ้สนามกับคำสัญญาในน้ำตาเพื่อแผ่นดินและพี่น้องคนไทยทุกคน